สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พบกันในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 นะครับ ตอนนี้ 5:40 น.นะครับ ออกมานานะครับ ลมหนาวมาได้ประมาณออกพรรษามาแล้วนะครับ ออกพรรษาวันที่เท่าไหร่นะเฟื่องลืม ออกพรรษาวันที่เท่าไหร่
ออกพรรษาวันที่10
วันที่ 10 วันนี้วันที่ 14 ออกพรรษาแล้วหนาวเลยที่ศรีสะเกษอุณหภูมิ
ลงมาวันที่13
อุณหภูมิเมื่อเช้าวัน22
21 22นี่แหละ
21 22แต่ตอนนี้ 23 องศา 5 โมงเย็นนะครับ เป็นบรรยากาศข้าวกำลังออกรวงนะครับนี่ งามนะครับงามเป็นบางจุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่รวงข้าวนะครับ อันนี้เป็นกข105นะครับหอมมะลินะครับ บรรยากาศยามเย็น มาละคนกรุงเทพ มาอยู่ศรีสะเกษเจ้าของโคกหนองนา กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วหนาว
หนาว
เอาผ้าไปตากต่อ
อ๋อ พี่ทวีศักดิ์นะครับ ทักทายตามภาษานาใกล้กันนะครับ ก็มาทักทายท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่ รับชมทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับ ก็ได้ออกมานาไม่ได้ออกมาหลายวันนะครับ เมื่อวานก็ไปถ่ายทำหนังกลางแปลงนะครับรวมกัน 13 หน่วย นะครับของ อำเภออุทุมพรนะครับที่บ้านนาโนนนะครับ ตอนเย็นวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ มานานะครับ จะมาปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับนี่รื้อมานะครับ รื้อมาจากสวนเพราะว่าคุณป้าเขาจะตากข้าวนะครับเราก็รื้อมาปลูกไว้หัวนานะครับ ไปเก็บไว้ก่อนพรุ่งนี้เราจะมาปลูกกัน เอากระสอบเฟืองเอานี่นะครับไม่ได้เป็นสะใภ้เกาหลีนะครับมาเป็นสะใภ้ศรีสะเกษ ความใฝ่ฝันเป็นสะใภ้เกาหลีเพราะว่าดูหนังเกาหลี อาทิตย์เดียวจบ ไม่ใช่อาทิตย์เดียวจบหมายความว่าดูแต่วันอาทิตย์ยาวเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูไม่มีเวลาดูเหมือนเดิมนะครับมาใช้ชีวิตที่ศรีสะเกษ กะว่าความใฝ่ฝันคงจะเป็นอยากเป็นสะใภ้เกาหลี <laughs> แต่มาเป็นสะใภ้ที่ศรีสะเกษแทนเอานะครับเอาแซวกันพอ ท่านผู้ชมได้ <laughs> อมยิ้มไปกับพวกเราไปด้วย <laughs> จะอมยิ้มหรือเปล่า <laughs> ครับครับเดี๋ยวไปกันไป ของผมเอาอันนี้เบาเบานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าใช้แรงงานผู้หญิงอันนี้เบามากนะครับอันนี้หนัก ไป ต้นไม้ที่ผมซื้อมาปลูกเมื่อตอนเดือนพฤษภานะครับนี่ครับต้นจานโตที่สุดเลย นะครับ นี่ชมพูพันทิพย์นะครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้งามเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้บำรุงปุ๋ยไม่ได้ใส่น้ำหมักนะครับ ปลูกไว้เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ โอ้เสียงนก อากาศเย็นนะครับท่านผู้ชม พามาสัมผัสกลิ่นอายของบ้านทุ่งบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันนะครับหยุดติดต่อกัน4วันเลยนะครับสัปดาห์นี้ นี่ครับรอบหาปลาของพ่อใหญ่ดมนะครับ เป็นอุปกรณ์โบราณนะครับ อุปกรณ์ที่เอาไม้ไผ่นะครับมาสานแล้วก็ถักด้วยเชือกนะครับ เป็นภูมิปัญญานะครับที่ มีมาตั้งแต่ช้านานนะครับอุปกรณ์นี้นะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับทำเองแล้วก็หากินเองตามทุ่งนาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เบ็ดก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าต้นข้าวมันหนามันสูงแล้วก็น้ำก็ลดลงนะครับปลาก็มีพวก อาหารกินเยอะนะครับ ก็ตรงรอพวก เขาใส่มองใส่อะไรกันก็ยังมีอยู่ ตามหัวนาตามคลองนะครับก็ผมไม่มีเวลาทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ยังไม่ได้มารดปุ๋ยรดกล้วย ทำให้มันออกผลช้าไปนิดนึงนะครับ ไอ้ส่วนเคมีไม่ต้องพูดถึงเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ สำหรับพวกกล้วยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงนะครับสำหรับที่นี่นะครับแต่ทาง ที่อยู่ใกล้ริมแม่น้ำตอนนี้ก็ยังท่วมเยอะอยู่นะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ ทางอุบล ก็หนักอยู่นะครับปีนี้ หลายหลายที่นะครับไม่ใช่ว่าแต่ทางอุบล ทางอยุธยาทางภาคกลางก็เยอะอยู่เหมือนกัน น้ำปีนี้นะครับ เนี่ยแค่กินไม่ทันเลยนะครับเนี่ยกินทุกวันเลยแม่นึ่งปลาเกือบทุกวันนะครับ เสียงนก เข้ารังแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปดูแข ที่พ่อลงวันนั้น เสียงนก อันนี้นะครับดักแข นี่ใช้บันไดด้วยนะครับ เนี่ยบันไดลงไป ดักสองทางนะครับอันนี้คือทางที่น้ำไหล ไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีสองงาเลย ดักขึ้นดักลงนะครับเวลาลมมาก็ปลาก็จะ ขึ้นมาเปลี่ยนทิศนะครับนี่ เมื่อเช้าก็ได้แกงอยู่นะครับ แข นี่ที่แกนั่งสานอยู่แล้วก็ได้มาใช้งานตรงนี้นะครับ ทำเองนะครับหาเอง ไม่เป็นไม่เป็นมันริมทาง แก้วมังกร ว่าได้เหยียบ นี่เขาลอยเขาอยู่นี่ ของเก่าแล้วนั่น
หักเลย
บ่เป็นดอกบ่เป็น
หักเลย
อีก5 นาที6 โมงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท้องฟ้าวันนี้นะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นมีละอองฝนนิดๆนะครับ เป็นบางช่วงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตามข่าวก็ฝนจะตกวันนี้พรุ่งนี้แหละครับ จะเข้าสู่กลางเดือนตุลาแล้วนะครับ อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ต้นข้าวแล้วก็อากาศดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามทางเพจของนิคมออนทัวร์แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับ ช่องทางการติดตามนะครับ หากชอบวิถีธรรมชาติแบบนี้แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้ชอบคลิปของ เรานะครับ <laughs> เฟื่องฟ้านะครับ เป็นนางเอกประจำ <laughs> นางเอกประจำช่อง <laughs> นะครับ ทักทายได้เจอที่ไหนก็ทักทายได้เราสองคนนะครับนิคมออนทัวร์ และเฟื่องฟ้าชาแนลนะครับ ลาไปแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ